สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้วันหยุดพี่กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นำกระเป๋าจากแบรนด์ Coach Shop มาฝากกันค่ะ รุ่นนี้จะมีถุงผ้ามาด้วยนะคะ ถ้าเป็นงานช็อป วันนี้มาดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นไหน ลุ้นนะคะ ลุ้นด้วยกัน เห็นแค่ฝาด้านบน รู้ไหมคะ ใบนี้ค่ะ cassie ค่ะ cassie รุ่นนี้จะเป็นมินินะคะ 19 คือชื่อรุ่นของเขา cassie Crossbody 19 ไม่เกี่ยวกับโควิด -19 นะคะ รุ่นนี้คือชื่อรุ่นของเขา มีขนาดเท่าไหร่ จากซ้ายไปขวา ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้ว กระเป๋าใบนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่ได้นะคะ บอกก่อนเลย พี่แอฟพามาดู จะมีด้วยกัน 2 สี แต่ขอรีวิวใบนี้ก่อนเลย ด้านหลังจะมีช่องอยู่ 1 ช่องสามารถใส่โทรศัพท์ได้เลยค่ะ plus ได้ Samsung Note ได้ไม่มีปัญหา Material จะเป็นสีทอง มาพร้อมป้ายนะคะตัวนี้ แต่พิเศษหน่อยหนึ่ง ตรงรุ่นนี้เนี่ยจะมีสายมาด้วยกันทั้งหมด 3 สาย เดี๋ยวเรื่องสายพี่จะพาไปท้ายๆคลิปนะคะ มาดูสายกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาดูการใช้งานของเขาก่อน Material จะเป็นสีเงินนะคะ ตรงปุ่มเปิดตรงนี้ใช้ระบบหมุนนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เปิดฝาขึ้นมา ด้านในของเขาตรงฝานี่ค่ะ เป็นลักษณะเหมือนผ้ากำมะหยี่ สีนี้พี่จะชอบ พี่คิดว่ามันเวลาเลอะเนี่ย มันจะมองเห็นยาก สาวๆใช้งานต้องคิดไว้ด้วยนะคะว่าเกิดเราทำเหมือนเป็นพวกแป้งพับ แป้งตลับลิฟต์ หรือแม้แต่ปากกาติด สีเข้มๆมันจะช่วยเราได้ภายในก็จะแบ่ง partition ออกมานะคะ ลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นสาย เดี๋ยวพี่ขอหยิบออกก่อน เป็นช่องอยู่ 2 ช่อง ความกว้างอย่างที่บอกค่ะ คือเราใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนั้นก่อนเลย กระเป๋าจะเป็นหนังแคนวาส เป็นลาย C Signature ซึ่งพอดูปั๊บเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์โค้ดนะคะอีกช่องหนึ่งจะมีช่องซิปอยู่ด้านใน เรื่องการตัดเย็บไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พี่จะบอกได้เลยว่าแบรนด์โค้ดเนี่ยการตัดเย็บของเขาแม้แต่เป็น Coach Outlet การตัดเย็บก็ถือว่าดี ส่วน Coach Shop โอเคเลย รับประกันในเรื่องของการตัดเย็บในเรื่องของฝีเย็บนะคะ ตรงก้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนเรื่องสายเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สายที่ 1 สามารถถอดได้นะคะ สายยาวพร้อมปุ่ม พร้อมรูปรับระดับ ตัวนี้เรานำไปใช้กับกระเป๋าใบอื่นๆได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ พี่ขออนุญาตไม่แกะนะคะเผอิญว่ามันยังเป็นของใหม่อยู่ บางทีลูกค้าอาจจะ ติด ในกรณีที่พี่แกะ มันออกมา สายที่ 2 เป็นสายโซ่ค่ะ สายโซ่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้แบบ shoulder bag ได้ แล้วก็สายที่ 3 นี่ค่ะ เป็นสายสั้นทุกสายสามารถถอดออกได้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็มีข้อดีก็คือสายเราสามารถถอดไปใช้งานกับกระเป๋าใบอื่นๆได้ ใบนี้ใช้งานแบบ shoulder bag ได้ cross body ได้ แล้วก็ top handle ได้ นี่ค่ะ ถ้าเป็นการใช้งานแบบ cross body แบบ shoulder bag นำมาฝากกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบถูกใจอยากได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นนี้มีด้วยกัน 2 สี อีกสีหนึ่งพี่แปะภาพไว้ให้นะคะ เดี๋ยววันหลัง อาจจะเป็นคลิปหลัง เดี๋ยวพี่มารีวิวอีกสีหนึ่งให้ชม นำภาพที่เป็นภาพนิ่งมาประกอบให้ด้วย เผื่อบางทีเนี่ยพี่ทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย บางทีแสงไฟมันอาจจะไม่ชัดเจน เพื่อนๆอาจจะมองไม่ถนัดเลยนำภาพนิ่งมาประกอบให้ด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ